พร้าวเล็กมีน้ำทีอยู่ไหนเอาไว้ในตู้เย็นดูแลอย่างดี พอเอาน้ำทีออกเตะเพื่อนหลังบ้านให้หมากินมึงเลย แทนที่ยกมือไหว้กากพร้าวสักทีว่ากูได้น้ำทีไหม พุทธนอนแล้ว เอ้า ทำไมมีกากพร้าวน้ำทีมีเหมือนเรื่องวิตามดิ ทุกที่ไม่มีความกตัญญูมึงแล ชาวสวนยางเหมือน ขายยางออกยางทีมัน 100 โล 1,000 โล อ่อนซื้อก๋วยเตี๋ยวมากว้างมีแต่ยางกันด้วย อ้าว แล้วมีดได้กินก๋วยเตี๋ยว มันกินได้ มันกินยางเป็นสวนอยู่หนู ก๋วยเตี๋ยวถ้วยได้ไรมันนะ แล้วจุ้ยพูดเรื่องอะไรกันแม่น แม่นี่นะคุณ ก็ไม่เคยคิดจะรักเอ็ง ใช่ไหมพี่ดารา ใช่ที่น่าเกลียด หน้าเอ็งก็ไม่หล่อ ผิวก็ดำ ไม่มีราคา ใครบอกดำมีราคา ไม่มี มึงไปถามแลในหลาดน้อม แต่เหนียวดำเหนียวขาวในแผงว่าถามแลนะ เหนียวขาวโล 14 เหนียวดำโล 20 โล เชื่อกูนะ จะเกลียดเอ็งที่สุดเลย แล้วว่ากูไม่รัก มึงทำบุญกันได้ตายก็มาได้เป็นเมียกูไหม ก็เราไม่เคยคิดจะรักเอ็ง ถูกต้อง กูมาเถียงไม่ธรรมดา หมาหอมขี้ พวกสูหมาก็หอมขี้เลย กูคนดีกูหอมธรรมะ ใช่ไหม มึงแลแต่หมานั่นเอาของหอมไปให้มันดิ เอาหัวมันเกลือกหมาตายมันดู อีเด้อ กูไม่เอาทำ แม่ไอ้เนี่ย หน้ามึงไม่หล่อรู้ไหม เหมือนหน้ามึงเนี่ย ไม่เหมือน เหมือน ไม่เหมือน มึงตากี่ดวง สอง กูแปดเลยเบอร์ เหมือนกันเนี่ย แม่ เสื้อผ้าเอ็งไม่เคยซัก สกปรกนะพี่ดารา เออ เหม็นสาบด้วย กูเกลียดผ้าไหม นะ ก็ใส่เสื้อไหมกางเกงไหม เบียดเบียนเจ้าของ มึงจำไว้เลย คนแต่งตัวสวยปล้ำนี่เที่ยวห้องอาหาร ปล้ำนี่ไปเที่ยวจ่ายตังค์ กูแต่งตัวแบบนี้ไม่ไปไหนเหลือของกู เออ เถื่อ มึงแลแต่ทุกคนแหละ กูเสื้อผ้าไหมกูไว้ใต้ถุน กูไม่เอ็นดูมัน มันเบียนกู ไอ้เสื้อไหนติดจกปลอกกันแล้วกูใส่ตู้มันทำทางได้ มึงเชื่อกูตะ ใครใส่สูทลงไถนาไอ้เด้อ คนรอดตายกับเสื้อติดขี้โคลนนั่นแหละ แม่สู้แล้วรอแล้วกูจัดเปรียงกันทันแล้วกัน แต่ก็อย่าไปยุ่งมันนี่ คนเรานี่มันไม่สำนึกตัวนะพี่ดารา มึงไม่สวยเลย ไม่หล่อเลยรู้ไหม เหมือนมึงเลย ข้าสวยที่สุด ใช่สวยมึง สวยใคร สวยใคร สวยธรรมชาติ มึงจำไม่ได้ ธรรมชาติฝากความสวยไว้กับเด็ก 18 ปี พอถึง 25 มันออกรบ ธรรมชาตินั่นนั่น เอ้ย ไอ้แก้มที่ตึงนี่ก็หย่อน หย่อนหมด ไม่ใช่มึงพาได้ถึง 50 ไอ้อกตึงๆ นี่ก็ธรรมชาติทำแควบเม็ด เฮ้ย หวานเดตึงก็หย่อนหมด หย่อนเม็ดทุกส่วน เหลืออย่างเดียวตึงอยู่ อะไรอะ อู้ อะไรบาทหลวง ไอ้บ้านี่ ฉันเกลียดมันที่สุดเลย อ้าว แล้วหมาโกรธกู คันนี้ยิงกล้ายิงตึงเรียกก็ไม่ได้ยินนะ มาสนใจไหมเหรอ กูมาเอาไหม อย่าว่าแต่เอาเป็นผัวเป็นเมีย บัดมึงมือกูก็กูไม่ให้จับ ไอ้นี่มันจองหองจริงๆ อ่ะ กูไม่อยากจับต่างหากมือมึงอ่ะ กูไม่ให้จับเปล่าแหละ มึงอย่าคิดนะ มึงทำได้ไอ้ มึงอย่าคิดเปล่า มึงไม่ประคิด มือเทพบุตรกูไม่ให้มาเลีย ไอ้บ้านี่กูจับได้เป็นไง มือมึงไง กูจับได้เห็นไหม เห็นไหม อย่า ทำไมกูจับไม่ได้ อย่า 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 ทำไม อย่าวาง ไอ้บ้า ไงมันปรื้อแล้ว ไงมันปรื้อเนี่ย เข้าวงในตกดอกนั้นเป็นรองนัดของเรา มันจองหองจนเหมือนอาจารย์พูด มันไม่เคยมีความคิดความรู้ เป็นไง เป็นไง นายเปียกจับได้ไหม มือของเองกับน้องวารินจับได้เห็นไหม มีอะไรไหม อย่างดีก็แค่เลียมือมานะ กูเสียดายนะ มือนี้กูล้างขี้ทุกวัน มาเลียสักทีจังแม้มัน แต่กูถือตะวันแหละ อย่างดีแค่ลักเลียมือ ตูได้กอดได้จูบกูไม่มีวันเนาะตา เอาแต่นี่กูสาบานต้นเลย กูถือพวกมึงลุกมาแต่กอดจูบปือว่าตู้แก้มกูถือมาเลียปากอยู่ทำไรได้หรอ วิ่งโดดเลยหรือไม่ก็ชนเสาไฟฟ้า หรือไม่ก็ไปโดดบ่ออำเภอ ตายตายกูไม่อยู่เลย กูถือมัดสภาพเลยถ้ามาเลียปาก น้องวาริน มันสันดานจริงๆ มาเรารุมมันจูบให้ตายเอาไหม ตกลงพี่ดารา พี่ดาราจูบแก้ม มันจะจูบแก้มก็ให้ตายเลย ว่ามีแว้งกับตอนนี้แล้ว โอ้ มาไล่พันจริง ผิดที่เรากันเลยตรอนสิแต่หนาลูกเดียว สวดมนต์กับมันท่องได้ก่อน เสื้อผ้าซักสะอาดกวาด ทำให้ไรเสร็จก่อนนายเปียก พอนายเปียกอีหนามันไม่ยอม ไม่ได้บอกว่าควรหนาสิ่งใดควรแพ้สิ่งใด แล้วมาเที่ยวขึ้นเรื่องๆ แล้วตา จริงเว้ย ไม่นานเบอร์ไม่ออก 474 ออกแปลกๆ ดูที่หลวงพ่อ มันหาว่าหนูทำอะไรมันไม่ได้ โถ่เอ้ย มึงน่ะ กูจะกอดจะจูบจะเมื่อไหร่ก็ได้ดิ ลุกมั่งไปเอาเปลือกต้มเลียไป แต่มึงอย่ารำคาญนะ ตายโหงแล้วกูสาบานต่อหน้าวันหน้าเหลหน้าดวงอาทิตย์เนี่ย กูถ้าถูกมึงกอดมึงจูบแล้วกูยอมตายไปใน 1 นาที กูถือว่าเกิดมากูพาประเทศชาติเลย แต่แกมีดหนึ่งมูกอีกมาเลีย ไม่มีวันนกอีเบลอ ไอ้บ้านี่กอดมาทันทีเอาเดี๋ยว ไม่ต้อง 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 หลีกไปบุญแก้ว ไม่ต้อง ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปลุกไหนบุญแก้ว ออกไป ออก ออก ออกไป ไอ้พวกนี้มันกอด ออกไป มึงออกไปเดี๋ยวนี้ แหม เกินไป ดูที่หลวงพ่อ มันท้าทาย เดี๋ยวลูกจะรุมกันกอดจูบให้ตายเลยกับพี่ดารา เอาแต่ลูก เอาเลย กอดเลย กอดเลย กอดตา ให้มันได้พันนี้แต่ลูก มึงหนาเลยแต่มึงตีขี้วัวเลยแต่ลูกชุดใส่หน้าเขาเอาตา ตอนเดียวว่ากอดเสร็จมันว่าอย่างนี้ก็แก่กอดเราต้องตัวรุมมัน แต่อย่างนี้ก็แก่กอดเลยตู้แต่เป็นเมียมันไม่มีทาง เพราะมันจะบริสุทธิ์มันเป็นเทพบุตรรู้จะเป็นเมียเทพบุตรไม่ได้เป็นลูกมาก็เป็นเมียเดียวกัน ไม่ต้องไปปฏิบัติได้แล้วแล้วเป็นเมียนายเปียกในวันนี้ คนเรามันต้องมีสตินี่แหละพอโกรธแล้วมันเบลอคนนั้น เข้าใจไหมใจ โอ้ โกรธจนลืมคิดแหมพี่ดารามันหลอกให้เรากอดนี่โถ่เอ้ยนายเปียกนี่บ้าจริงๆอ่ะหลอกให้กอด ทีหลังเธอพี่เลี้ยงซ่อนมวยบนเวทีวันนี้เราไม่มาชกแล้วนั่นนะบอกกันก่อนนะ แต่ที่ให้เราชกอย่าซ่อนมวยเลย ในว่าไม่แกวกต้มในปากมานี่ลวงในโบงเลยกรรมการไงนี่อ๋อ หวาแก๊บเบอร์ แหมพี่เปียกค่ะขอบพระคุณมากถือว่าเป็นครูค่ะ แหม อาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากทำไรมันต้องมีสติสมาธิทุกอย่าใจแต่อารมณ์ที่แพ้เราต้องแพ้ลุกในความชั่วเราอย่าไปเอาหน้าเขาเราชนะในความดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ตามจริงแต่ว่า มึงไม่ห้ามแน่นอนเลย นมเปล่าที่หลวงกันแต่งอกูมึงกินแล้วด่า ไม่ดีว่านอนในแม่วัดโดดไปออกเลยบาทหลวงอ๋อ ต่อไปนี้ลูกจะคิดแล้วค่ะนั่นแหละลูกต้องคิดคราวนี้ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่พอจะมอบของให้สักอย่างอะไรเหรอคะ อ๋อเราเป็นของดีนี่ที่มีค่า เรานาหนุ่ยนาพอเก็บรักษาไว้ อ๋อไม่ว่าแต่ผู้ใดใครมีใจ สองอย่างนี้มันได้ผล หนึ่งประกันตรองร้อนใจ อยู่กับผู้ใดเป็นมงคลบุญกุศลบารมี หนุ่ยนาดีนานมา แต่สิ่งนี้มันแสนแปลกคือแยกกันไม่ได้ ก็ถ้าผู้ใดใจต้องตั้งสอง นี่คือกองปรารถนา ตาวารินมอบให้พี่ ก็ไม่ว่าน้องที่ดีของดารา แต่ถ้าดาราเมตตา ก็มอบให้กับน้องวาริน นั่นเลยลูก มันแยกไม่ได้ ถ้าให้ใครก็ต้องให้คนเดียว ทั้งศรทั้งพระขรรค์ โอ้ แล้วทำไมไม่แบ่งคนละอย่างนะคะ แยกไม่ได้ลูก ของนี้มันคู่กัน พระขรรค์นี่ก็ของพระราม ศรนี่ก็ของพระราม ถือแล้วจะเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ พอต้องการจะแลว่าถ้าพี่รักน้องก็พี่ให้น้อง ถือว่าเป็นพี่ผู้ประเสริฐ ถ้าน้องเคารพพี่รักพี่ก็ต้องให้พี่ ถือว่าน้องผู้มีความรักความเคารพอันประเสริฐ ผู้เสียสละคือผู้ประเสริฐลูก เอ๊ะ มันแปลกจริงๆนะ มันแยกไม่ได้ ดูสิ มีปัญหาอีกแล้ว มันแปลกนะพี่บุญแก้ว
ครับ แปลกจริง ของอื่นแยกได้หมด ครับ มาสิ่งนี้แยกไม่ได้ ของอื่นก็มาแยกได้ทุกอย่างไหม เอ้ย อย่าเถียงกันนะ บุหรี่ยังแยกสูบคนครึ่งมวน เหล้ายังกินคนครึ่งแบนครึ่งขวด ลูกดุมยังติดได้ที่ 2 เม็ด เปิดที่ 2 เม็ด ไอ้ไรที่แยกไม่ได้ อย่างอื่นแยกได้หมด แตงยังผ่าได้คนซีก
แล้วสากเบือกับครกเบือแยกได้ ฮะ ถ้ามึงได้มาแต่ครกแล้วไม่ทิ่มกับไข่พ่อมึงกันนี่
ไอ้นี่เนี่ย
ที่มึงว่าแยกได้หมดนั่น
เอาได้นะ มันก็คู่กัน ไอ้เต้าอันนี้ที่แยกไม่ได้ อย่างนั้นแยกได้หมด
แล้วไม้เคียบคีบก๋วยเตี๋ยวอะ แยกได้เหรอ มึงอันกูอันแล้วไม่คีบกับนิ้วชี้กันนี่ ทีหลังถ้าโบ้เลยอย่าเช่า เอ้ ไอ้เด็กมันตัดสินใจแต่จูอย่าเช่ากันแล้วตา
ให้ใครอะลูกดารา วาริน พูดให้ลูกพอจะได้มอบ
คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะอาจารย์คะ น้องวารินก็คงกำลังจะพูดว่ามอบให้หนูดารานั่นแหละ เพราะวารินเธอเป็นผู้อาวุโสน้อย พี่เก็บรักษาไว้ ก็เหมือนอยู่ที่น้องวารินนะ คนดีของพี่ น้องวารินนะ พูดสิว่ามอบให้พี่ดารา พูดสิจ๊ะ โธ่เอ้ย พี่ดารา เสียแรงที่น้องเคารพ เสียแรงที่น้องถือว่าเป็นพี่ นี่แหละค่ะสิ่งที่พี่พูดกับน้อง นี่แหละสิ่งที่พี่รักน้อง ทำไมพี่ดาราไม่บอกกับสิ่งนี้ให้วาริน ทำไมพี่ดาราไม่บอกว่ารักน้อง พูดเอาเองใครก็พูดได้ นี่วาริน เอ็งหยุดนะ นี่ยังกำลังจะพูดว่าเอาศรกับพระขรรค์เหรอ แล้วใครพูดกันก่อนแน่
อ๋อ อย่า อย่า อย่าลูก อย่า อย่าใช้อารมณ์
ก็ดูสิคะหลวงพ่อ ท่านอาจารย์มีเจตนาดีให้ลูกศิษย์ได้สร้างความดี ไอ้วารินน่ะมึงดื้อนี่ มึงหยุดนะ ใครดื้อกันแน่ ใครพูดก่อน ใครเป็นคนเห็นแก่ตัว
นี่น้อง อย่าให้อารมณ์ก้าวร้าว แต่เดี๋ยวใจเปียกปอดเอาจริงแล้วนะ คนเราต้องคิดน้องเออ
ก็พี่บุญแก้วลองฟังดูสิ อีดารามันบอก มึงพูดอย่างนี้กูก็พูดได้ อย่าเถียงกันนี่ เราเป็นมนุษย์ ตบเลยนี่
แน่เรื่องได้
น่าเกลียดที่สุดวารินนะ เสียแรงที่ข้ารักมันน้อง มีอาหารสักนิดก็แบ่งกันคนละคำ มีผ้าห่มสักผืนก็แบ่งกันคนละครึ่ง อยู่กันด้วยความรักความสงสาร กูไม่คิดเลยมึงจะเนรคุณ มึงหยุดนะดารา มึงหยุดนะ ไอ้มันก็เนรคุณกันแน่
ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องนะลูก
พอลูกพูดดีๆ แล้วมันขึ้นหน้า อาจารย์เอ้ยวาริน กูไม่คิดเลย มึงหยุดได้ดารา ตอนนี้คำไม่สิ้นความรัก ตัดว่ากูก็จักสงสัย ไหนมึงบอกว่ารักวารินมาก แต่ปากมันมีตรงใจนะพี่นะ มีความอยากได้อยู่ภายใน ไหนว่ารักวาริน พูดมากแล้วปากชั่วเพราะตัวมึงอยากได้ พอชีวิตนี้ยอมตาย แล้วถ้าไม่ได้สูญสิ้น แล้วแสนโมโกรธา ตั้งดาราและวารินสองอยู่พินก็แย่งชิงตะโน อต่างยิ่งกามิยอ เสียแรงกูคิดว่าพี่สาวกู มึงหยุดนะ เอ้ พ่อไม่ให้ใครลูก อาจารย์คะ มันเคยตัว ต้องอบรมมันมั่งมา แล้วมันเรื่องไร ลงมาก่อน เรื่องนี้โทษเด็กก็หาถูกไหมนั่น เฮ้ ไปนั่งหาไปไหม ถ้าพ่อหลวงไม่ออกมา มันที่แย่งกันพรือ ลงมาก่อนลูก อย่าลง ขึ้นแล้วถีบออดถีบแกนะ มึงไปนั่งหาไปไหม ให้มันอยู่นั่นแหละ ไปเพอ ความโลภเป็นตัวทำให้เกิดทิฏฐิมานะ ดาราก็ถือความเป็นศิษย์ วารินก็ถือความเป็นศิษย์ ต่างคนต่างไม่ผิด สิ่งที่ไม่คิดก็เกิดขึ้น อีดารา มึง โอ๊ย อีวาริน เฮ้ ดารา หลวงพ่อคะ วารินมันจะฆ่าลูก ช่างมันเลยลูกเอ้ย ปล่อยมันตะ